สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel Pink Angel Code ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้นะคะก็เป็นวันดีๆที่เราเจอกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าครั้งนี้จะพิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าจะเป็นการดูดวงสำหรับคนวันพุธกลางคืนนั่นเองนะคะ เป็นการทำนายนะช่วงระหว่างวันที่ 15 ธันวาถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ มาดูกันค่ะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้างนะคะ โอเค เดี๋ยวปิ๊งสับไพ่ก่อนนะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆเลย กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์กันมานะคะ มาเดี๋ยวเรามาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด 12 ใบนะ 12 ภพเรือน 12 เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณค่ะ มาดูกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ได้มาเรียบร้อยแล้ว 12 ใบมาดูกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง โอ้โห ใบแรก <laughs> คนวันพุธกลางคืน โอ้ย มา ตนุ กระดุมพระ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ โอ้โห คิดว่าจะไม่รอดซะละ เห็นใบแรกมา โอ้โห จิตใจปิ๊งเนี่ยนะ แบบจะทายยังไงเนาะนะคะ ดูสิ ใบตัวตนของคุณน่ะ ใบแรกอ่ะ คนวันพุธกลางคืนนะคะ ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ แต่ว่าตอนนี้มันมีความรู้สึกว่าคุณแบบ ไม่มีในเรื่องของกระจิตกระใจหรือว่าพลังในการทำอะไรเลยอะนะคะ เหมือนกับคุณจะมีความรู้สึกนี่แหละที่จะเหมือนกับพยายามที่จะฝืนตัวเองนะคะ ให้แอคทีฟ ให้อยากจะเหมือนกับมีเป้าหมายทำอะไรสักอย่างนึง แต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่าคุณแบบอยู่แบบล่องลอยอะเหมือนอยู่แบบสติไม่อยู่กับเนื้อกับตัว ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆนะ มันดูห่อเหี่ยวซะเหลือเกินนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน ไม่รู้ว่าคุณอะ เจออะไรหรือว่ากำลังเผชิญปัญหาอะไรอยู่นะคะ แต่ก็อยากจะเป็นกำลังใจให้นะ ทุกๆอุปสรรคทุกๆปัญหาที่เข้ามาเนี่ย บางครั้งมันก็เป็นบททดสอบนะคะ อาจจะมีทดสอบเยอะทดสอบน้อยก็ว่ากันไป แต่เอาเป็นว่าชีวิตมันคือการเรียนรู้ ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็อยู่กับปัจจุบันนะคะ ให้ดีที่สุด ทุกอย่างมันก็จะลงตัวมากขึ้นนะคะ ก็ขออย่างเดียวขอให้คุณสู้อดทนแล้วกัน ทีนี้ เรื่องที่มันขึ้นมาแล้วก็น่าจะมีผลกับคุณมากๆเลยอ่ะก็คือจะเป็นตำแหน่งกดุมภะ คุณอาจจะมีความอึดอัดใจเรื่องเงินมากๆเลยนะนี่ดูสิ บรรยากาศไม่ดีเลยนี่เห็นไหมเวิร์ดคำนะ <laughs> ขึ้นมาบรรยากาศไม่ดีหมายถึงอะไรนะคุณอาจจะรู้สึกติดขัดในเรื่องของเงิน รู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ยสภาพคล่องการเงินไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของภาระหนี้สินที่อาจจะมีเจ้าหนี้หลายทางนะคุณอาจจะเริ่มหมุนเงินไม่ทันนะคะหรือว่ารู้สึกอึดอัดนะคะในเรื่องของ สภาพคล่องทางการเงินนิดหนึ่งอย่าเพิ่งท้อเดี๋ยวจะมีทางแก้ให้เดี๋ยวจะมีเสริมดวงให้นะคะอย่าเพิ่งเสียกำลังใจอย่าเพิ่งแบบผวาไปซะก่อนนะการทำนายครั้งนี้มันก็เป็นแนวทางเนี่ยอย่าไปอิงอะไรมากมายนะอันไหนที่ดีเรารับนะอันไหนที่ไม่ดีเราก็เป็นการเฝ้าระวังละกันนะคะทีนี้พอมาพูดถึงในเรื่องของตำแหน่งการเงินเนี่ยมันเป็นภาระผูกพันเนาะสิ่งที่คุณแบบ จะต้องแบกรับอยู่แต่ว่าสิ่งที่มันดีค่ะมันเป็นตำแหน่งปุตตะ หมายถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงการทำอะไรใหม่ๆการที่จะได้อะไรใหม่ๆจากการที่คุณกล้าที่จะเผชิญนะคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองนั่นเองนะคะดีกว่าเดิมด้วยนะคะไพ่ขึ้นมานะคะเวิร์ดคำขึ้นมาว่าดีกว่าเดิมหมายถึงอะไรถ้าเกิดคุณนะคะรู้สึกอึดอัดใจในเรื่องของการเงินคุณมีความคิดค่ะที่อยากจะทำอะไรเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าสิ่งใดก็แล้วแต่ที่คุณคิดเนี่ยการเริ่มต้นใหม่การเปลี่ยนแปลงมันส่งผลดีเสมอเหมือนที่เขาพูดกันค่ะว่าถ้าเกิดคุณอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณแต่คุณยังใช้ชีวิตแบบเดิมๆอยู่มันไม่มีการที่จะแบบดีขึ้นมาแน่นอนแต่ถ้าเกิดคุณลองกล้านะคะเปลี่ยนนะคะอะไรใหม่ๆเปิดรับอะไรใหม่ๆรวมถึงในเรื่องของการที่จะหารายได้เพิ่มเติมช่องทางใหม่ๆรับรองดีขึ้นมากกว่าเดิมแน่นอนนะคะมีโอกาสที่แบบจะประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกมีพลังใจพลังกายกลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะคือบางคนเวลาทำอะไรก็แล้วแต่ในใจมันห่อเหี่ยว พอห่อเหี่ยวปุ๊บไม่อยากจะทำอะไรปิ๊งเข้าใจค่ะแต่ถ้าเกิดสมมติว่าคุณต้องการที่จะให้ชีวิตของคุณมันดีขึ้นคุณต้องลองฮึดสู้สักครั้งหนึ่ง สักตั้งหนึ่งนะคะโชคชะตาอาจจะกำลังแบบ สู้คุณนะคุณก็สู้กลับไปเลยเนี่ยแหละเอาความมุ่งมั่นความตั้งใจของเรานี่แหละถึงบอกว่าความพยายามอ่ะมันต้องเกิดผลนะคะทีนี้ไพ่มันก็ขึ้นมาสนับสนุนด้วยฉะนั้นไม่ต้องกังวลอะไรนะขอแค่เรามีสติแล้วก็ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะคะอย่างน้อยค่ะเรื่องที่มันจะดีเพิ่มเติมเนี่ยก็คือจะเป็นในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของงานสิ่งที่คุณทำอยู่นะคะคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะก็รู้สึกว่าลงล็อกมากขึ้นนะอาจจะไม่ได้มีปัญหาจุกจิกวุ่นวายมากมายเท่าไหร่นักนะคะส่วนคนที่ทำงานประจำค่ะก็เหมือนกับคุณทำงานได้ดีนะช่วงเวลานี้คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่ค่อยอยากคุยกับใครเท่าไหร่นักนะอยากจะทำงานคนเดียวนะแล้วก็ไม่มีใครวุ่นวายกับคุณด้วย มันเป็นช่วงแบบพักผ่อนหย่อนใจในช่วงสิ้นปีอะถึงแม้บางทีอาจจะมีแบบปัญหาอะไรเข้ามาบ้างแต่มันไม่ใช่แบบโอ้โหปัญหาที่มันจะลากยาวไปตลอดนะอาจจะมีปัญหาสักวันนึงส่วนอีกวันที่เหลือก็ชิลๆสบายๆนะไม่ต้องไปซีเรียสนะคะแต่ว่า คุณเนี่ยขึ้นมาว่าในเดี๋ยวนี้จริงๆแล้วคุณก็ไม่ค่อยยุ่งกับใครนะจะอยู่กับตัวเองค่อนข้างที่จะเยอะเลยเพราะว่าตำแหน่งสาชาเนี่ยขึ้นมานะเกี่ยวกับในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางคือจริงๆแล้วคุณไม่อยากจะเดินทางไปไหนเท่าไหร่นักไม่ว่าจะเป็นการเดินทางใกล้เดินทางไกลนะแต่ถ้าเกิดเป็นการเดินทางไกลเนี่ยมันจะเป็นการเดินทางที่คุณน่ะวางแผนไว้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดใกล้ๆเนี่ย คุณไม่อยากจะไปไหนคุณก็จะไปแต่ที่เดิมๆซ้ำๆไม่ค่อยอยากจะแบบไปเดินห้างไปช้อปปิ้งไปท่องเที่ยวเท่าไหร่ซึ่งผิดวิสัยนะของคนวันพุธกลางคืนปกติคนวันพุธกลางคืนเนี่ยเขาจะเป็นสายปาร์ตี้มีเพื่อนเยอะแต่ตอนนี้เหมือนกับจะเก็บตัวนิดนึงแล้วกันนะคะเหมือนกับว่าพยายามที่จะหาความสุขให้กับตัวเองนะคะคือคนเราเนี่ยมันสามารถเติมเต็มได้ด้วยตัวเองมันก็ดีนะปิ๊งไม่ได้มองว่าแบบการมีเพื่อนเนี่ยมันจะส่งผลเสียเพราะขึ้นมาว่าตำแหน่งเพื่อนเนี่ยมันไม่มีผลอะไรกับคุณนะคุณจะคบคนแบบไหนยังไงคุณฉลาดมากพอในเรื่องของการที่จะ ให้คนใดคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตแต่ที่ต้องระวังเนี่ยด้วยความที่ว่าตัวคุณเองเป็นคนใจใหญ่ เวลาตอนที่คุณทุ่มเทให้กับใครคุณรู้สึกดีกับใครคุณจะให้ไปเต็มร้อยคุณจะเบรกไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้เป็นสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังนะคะส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งในเรื่องของที่บ้านแล้วก็ครอบครัวละ ถ้าเกิดเป็นที่บ้านในครอบครัวเนี่ยนะคะมันขึ้นมานะอาจจะมีในเรื่องของการพูดคุยกันในเรื่องของเงินนะคะ มากขึ้นนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีปัญหาอยู่หรือว่าการแบกรับปัญหาอะไรของครอบครัวเนี่ยมันเหมือนจะพูดคุยกันนะคะมันอาจจะไม่ได้มีใครที่อยากจะเสียผลประโยชน์แหละแต่ว่าการพูดคุยครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีนะคุณอาจจะต้องแบบเข้มงวดถ้าเกิดคุณเป็นเสาหลักของครอบครัวนะคุณอาจจะต้องวางแผนการเงินมากขึ้นหรือว่าคิดในเรื่องของค่าใช้จ่าย รายจ่ายในแต่ละวันเกี่ยวกับในบ้านนะมากขึ้นมันก็จะทำให้คุณมีเงินมากขึ้นนะคะแต่ไม่ได้มีผลเสียนะมันเป็นการเหมือนกับเป็นการพูดคุยกันต้องย้ำไว้ก่อนเดี๋ยวจะนึกว่าเอ๊ะจะไปทะเลาะจะมีปัญหาหรือเปล่าแต่ถามว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดคุณจะทะเลาะแล้วมีปัญหาอะไรกับใครเนี่ยมีไหมมีแน่นอนค่ะนะคะตำแหน่งนะอลิคนที่คุณจะต้องระวังแล้วมันไปสอดคล้องกับตำแหน่งวินาศเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะ ตำแหน่งอลิก็คือคนที่คุณจะปะทะคนที่คุณจะทะเลาะแล้วก็ขัดแย้งด้วยเนี่ยจะเป็นคนที่เคยช่วยเหลือคุณคนที่เคยหวังดีกับคุณหรือว่าคนที่คุณแบบรู้สึกศรัทธาเขานะคะแต่ว่าตอนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะมันเหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะตีกรอบคุณนะคะหรือว่าจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกอึดอัดใจในบางเรื่องบางราวนะจึงเกิดการทะเลาะกันขัดแย้งกันทีนี้ตำแหน่งวินาศเนี่ยมันขึ้นมาว่าให้ระมัดระวังเพราะว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของการทะเลาะกับคนคนนี้เนี่ยมันอาจจะส่งผลเสีย ไปในส่วนอื่นด้วยไม่ได้เป็นการทะเลาะกันโดยที่แบบแค่คุณกับเขาอะมันจะไปกระทบถึงส่วนอื่นนะคะตรงอื่นด้วยก็ต้องแบบระมัดระวังนิดนึงแล้วกันนะคะส่วนต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งความรักละสำหรับคนที่มีคู่นะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วอันนี้เป็นไพ่นะสำหรับคนที่มีคู่ คุณดูแล้วก็คือความสัมพันธ์มันดูไม่หวือหวาเลยเนาะ เหมือนคุณมีแฟนก็เหมือนไม่มีอะ เหมือนคุณรออะไรสักอย่างหนึ่งหรือคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะได้รับการเติมเต็มแปลว่าอะไรคะคู่ของคุณอาจจะไม่ค่อยใส่ใจคุณเท่าไหร่นักนะคะคุณเรียกร้องอะไรไปก็คือเหมือนกับว่าเขาไม่ได้สนใจในสิ่งที่คุณต้องการเขามีความรู้สึกว่าไม่ได้แบบโฟกัสหรือว่าไม่ได้ใส่ใจคุณเท่าที่คุณคาดหวังเท่าที่คุณตั้งใจนะคะฉะนั้นวิธีแก้จะแก้เป็นแบบไหน คุณต้องพูดอ่ะคุณต้องสื่อสารนะคะหรือคุณจะต้องกล้าบอกนะคะในเรื่องของความต้องการของตัวเองว่าสุดท้ายแล้วคุณต้องการแบบไหนคุณจะต้องกล้าพูดถ้าเกิดคุณไม่พูดแบบนี้แล้วคุณเก็บเอาไว้ในใจแบบนี้มันจะทำให้ความสัมพันธ์นับวันมันยิ่งแย่ลงนะคะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดคือสื่อสารกันแบบตรงไปตรงมานี่แหละคือเป็นการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุแล้วก็จะได้รู้ว่าสุดท้ายแล้วปลายเหตุหรือว่า ความสัมพันธ์ของเราสองคนเนี่ยมันจะเดินไปในทางไหนแต่มีเกณฑ์เลิกไหมมีเกณฑ์เลิกแต่ว่ามันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ เอื่อยๆเหนื่อยๆนะเป็นแบบนี้ส่วนคนโสดนะคะมาดูกัน คนโสดจะเป็นยังไงบ้างโอ้โหคนโสด อยู่เฉยๆก็มีคนเข้ามานะเอาดีๆ ช่วงนี้คุณมีเสน่ห์นะคะจะมีคนที่แบบเข้ามาหาคุณแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยจะไม่ได้เปิดรับอะไรกับใครเท่าไหร่นักแต่ทีนี้คนที่เข้ามาเนี่ยโอ้โหก็พยายามซะเหลือเกิน present ตัวเองซะเหลือเกินนะคะว่าอยากจะคบหาอยากจะเหมือนกับว่าพูดคุยกับคุณแบบจริงจังนะคะก็ลองดูนะขึ้นมาเขาอย่างน้อยเขาก็จริงจังนี่แหละจะเจอเขาจากช่องทางไหนนะคุณอาจจะเจอเขาจากในเรื่องของตามแบบงานต่างๆงานสังสรรค์นะคะอาจจะเป็นวันสิ้นปีหรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของงานบวชงานแต่งอะไรก็แล้วแต่นะขึ้นมาคุณจะเจอเขาในสถานที่ที่เป็นสถานที่ที่แบบ มงคลด้วยแล้วก็เป็นสถานที่ปาร์ตี้ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เจอเขานะคะก็แสดงความยินดีด้วยสำหรับ คนโสดนะไม่ว่าจะเป็นหนุ่มโสดหรือสาวโสดค่ะส่วนต่อมานะคะเราจะมาพูดถึงในเรื่องของ สุขภาพกันบ้าง สุขภาพให้ระมัดระวังเลยนะคะก็คือคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสายตานะอาการตาพร่าตามัวหรือว่าบางคนอาจจะแบบไม่ได้ว่าสายตามานานละลองดูนิดนึงแล้วกันนะคะจะมีปัญหาแบบนั้นส่วนนะคะอีกอย่างนึงสิ่งที่ต้องระวังก็คือในเรื่องของการที่แบบตัวคุณเองเนี่ยอาจจะละเลยในเรื่องของการดูแลตัวเองไปบ้างการดูแลตัวเองเนี่ยมันไม่ได้หมายถึงในเรื่องของการที่จะเจ็บป่วยเสมอไปนะแต่หมายถึงการทาครีมการแต่งตัวการแบบ ดูแลตัวเองเบื้องต้นนะคุณอาจจะละเลยไปบ้างก็ต้องหันกลับมาดูแลตัวเองกันนิดนึงแล้วกันนะคะคุณจะเป็นประเภทพวกเหมือนกับจะดูแลตัวเองช่วงไหนก็แบบโอ้โหดูแลตัวเองรักสวยรักงามขนาดหนักเลยแต่ช่วงไหนที่คุณแบบไม่ดูแลคุณก็ปล่อยตัวเองแบบ ปล่อยไปเลยอะปล่อยตามสภาพไปเลยอะอย่าลืมนะว่าตัวคุณเองเนี่ยเหมือนกับถ้าเกิดคุณเริ่มต้นจากการที่แบบดูแลตัวเองตรงพื้นฐานตรงนี้มันจะส่งผลกับสภาพจิตใจแล้วก็ทำให้คุณดีขึ้นเพราะว่าตั้งแต่ใบแรกที่เราคุยกันเนี่ยคุณมีปัญหาในเรื่องของอารมณ์เกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกอยู่แล้วเริ่มหันกลับมาดูแลตัวเองเริ่มหันกลับมารักตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วจะมีสิ่งดีๆเข้ามาค่ะส่วนนะคะในเรื่องของตำแหน่งผู้ใหญ่เนี่ย ผู้ใหญ่อะปิ๊งมองว่า ก็ยังอุปถัมภ์คุณอยู่แต่ว่ามันเหมือนกับว่าตัวผู้ใหญ่เองหรือคนที่คุณคิดที่จะไปขอความช่วยเหลือเขาเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะมีอีโก้นิดนึงคือคุณจะต้องแบบเข้าหาเขาแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณรอให้เขาเข้ามาหาคุณแบบเนี้ยมันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการทำบุญเสริมในเดือนนี้เรามาดูกันนะคะว่าการทำบุญเสริมเนี่ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง ดูสิ ให้ทำบุญเกี่ยวกับอะไรนะคะถ้าเกิดเป็นไปได้ สวดมนต์สิ้นปีมันดีอยู่แล้วขึ้นมาเกี่ยวกับการแคล้วคลาดการทำพิธีกรรมแล้วก็ทำบุญนะคะบริจาคที่ดินนะคะหรือว่าร่วมบุญในเรื่องของการที่แบบ เป็นสิ่งปลูกสร้างต่างๆนะเป็นโบสถ์เป็นวัดเป็นอาคารเป็นโรงพยาบาลต่างๆอันนี้ส่งผลดีหมดเลยนะคะส่วนในเรื่องของตัวเลขค่ะให้ใช้กำลังของพระราหูเลยตามตัวคุณเลยนะคะก็คือเลข8นะคะคุณจะบริจาคเท่าไหร่ก็ได้ขอให้มีเลข8เพิ่มเติมเข้ามา เพิ่มเติมนิดนึงนะสำหรับคนที่มีความคิดที่อยากจะเดินทางนะไปทำงานต่างประเทศหรือว่าคุณมีแนวโน้มที่อยากจะทำเกี่ยวกับธุรกิจออนไลน์มันก็ขึ้นมาดีนะเกี่ยวกับออนไลน์เกี่ยวกับความรุ่งเรืองคือถ้าเกิดคุณอยู่แค่แบบเดิมๆมันไม่ดีแต่ถ้าเกิดคุณยิ่งเปลี่ยนแปลงเยอะมันยิ่งส่งผลดีถึงบอกนะคะว่าบางคนคิดเอ้ยอยากจะไปต่างประเทศดีไหมหรือว่าฉันจะไปทำงานแบบเปลี่ยนแปลงสายงานไปเลยทำอีกรูปแบบนึงไปเลยดีทั้งนั้นค่ะไม่ต้องกังวลอะไรนะคะส่วนต่อมานะคะก็คือจะเป็นตำแหน่งลาภะ เกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภนะคะโชคลาภจะมาจากไหนนะผู้หญิงผมยาวจะเป็นสื่อนำโชคให้กับคุณแต่เห็นไหมนั่งอยู่ในรถแปลว่าอะไรคะเล่นเลยเลขทะเบียนรถของคุณนั่นเองนะคะลองดูแล้วกันจะเป็นสื่อนำโชคของคุณนะคะในช่วงเวลานี้ส่วนในเรื่องของเลขนำโชคที่ปิ๊งจะหยิบให้เดี๋ยวปิ๊งจะหยิบให้ทั้งหมด4ใบนะคะมาดูกันว่าจะมีเลขอะไรบ้าง1 2 3 4โอเคได้มาแล้ว4ใบดูซิ มีเลข4 5 8แล้วก็1นะคะเลข8สามารถแทนค่าเลข3ได้ก็ขอให้เป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับคนวันพุธกลางคืนนะคะแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะง่ายๆเลยนะคะขอกำลังใจหน่อยขออ้อนหน่อยได้ไหม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ